สวัสดีครับผมผมพอกับบ่าวพันธุ์พื้นเมืองอีกแล้วครับผมกับ เมนูบ้านๆอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าครับผมมื้อนี้สิลาบปลาครับผม พอดีได้ปลา ปลาน้ำขอนน้ำหยังแหละครับช่วงนี้ก็เลยฝนก็ตกอยู่ดอกแต่ว่ามันน้ำมันยังละลายครับก็เลยจะได้ หาปลามาราบครับผมก็ได้ปลามา สิต้มซุปน้ำพร้อมต้มหัวปลาต้ม ซี่โครงมันส่วนเนื้อก็สิลาบครับผม ลาบปลา นี่ครับหลังจาก ฟักเรียบร้อยครับผม ฟักแบบนี้ผมซอยข่าใส่พร้อมครับผม แต่ว่าแมงก็ลงก็จะเต็มหม้อหมดแล้วล่ะ ยามฝน นี่ครับสมมติเฮ็ดลาบปลาแต่ว่าเราต้อง ซอยข่าใส่น้ำหอมจังหอม
แม่งไหม
แล้วแมงคักครับผม
เป็น
อื้อ ต้องห่วงเลยเนี่ย ต้มฮอตแมงพร้อม นี่ครับ ปลาสามตัวแต่ว่ามีแต่ไข่ได้เต็มนี่ครับ ไข่ปลา ครับ
ข้าวเบียร์
อืม ครับต้มแบบสูตรบ้านเฮากับเซฟไผ่เหมือนเดิมครับผม เฮ็ดจังไดวะ
สวัสดีครับ
เฮ้ยเฮ้ยน่ารักจังเลย
ใครครับ
น้ำเดือดๆจังเอาปลาลง ครับเมนูมื้อนี้เป็นลาบปลา น้ำเดือดๆค่อยเอาลง แต่อีกหน่อยสิเขาดับไฟแล้วครับเพราะว่ามันที่แมงลงเบิดล่ะไม่อยู่ได้กินกันเลย เอาเสียบไผ่
ปลาลง
น้ำเดือดแล้วครับนี่นะจะเฮ็ด มันจะไข่ได้หน่อย
อันเนี้ยเลย
บ่เหียหรอก อืมเสียบไผ่ ครับต้มน้ำซุปครับผมกับลาบปลาต้มส้ม นี่ครับ ใส่น้ำปลาแดกนิดนึงครับ ลาบปลา น้ำปลาแดก
แมงมาอีกแล้ว
คนเห็นมันทั่ว นี่ครับผงชูรส อุ้ย อุ้ย ลงหลายถึงบาท นี่ครับใส่หม้อน้ำ
พริก
แม่งเลยนี่ครับผม
ตกลงไป
แม่งก็เกินอุบัตินะใต้โดนบ่ได้ครับผมแม่ง อ่ะครับผมมากินข้าวแลงนำกันครับบัดที่นี่ สุดยอดเลยครับเมนูมื้อนี้ เชฟไผ่บา อร่อยจังเลยแม่นบ่
อืม
ใช่บ่
แม่
อืมนี่ครับ ลาบปลา กับ ต้มส้มปลา ต้มพวก ซี่โครงพวกไข่แหละครับมีแต่ไข่ทั้งนั้นเลยครับนี่
อืม
อืมเสร็จ
แซ่บ มาไวเหลือเกิน
รับ เฝ้ากินเลย แมงกำลังสิลงแล้วครับผม อืม เริ่มกันเลย ไข่ปลานะ
อืม อืม
มันกะครับผมต้มไข่ ต้มส้มไข่ปลาก็ว่าได้มีแต่ไข่ทั้งนั้น
อืม พอไม่ติดไม่ ไม่นะ
น้องเกาะ
อืม
เอา
เอากระโดดขึ้นมาให้ยัง
ลงไปนะ
มันปะ
ลูกน้องเขาทำแก่กัน
เป็นขั้นนะขั้นแหน่เนาะเห็นตัว เกาตะกี้อีก อืม
ลาบปลา ตอนสดเอาเลย ไปข้าวเมียก็หัน อืมเครื่องหนังท้องอืม เนื้อกลางหลายมานะครับ ไข่ อืม สุด ต้มส้มไข่ป่า เกียวขึ้น ลุกดิก ครับผมอยู่ดีมีแห้งครับ หาอาบน้ำอาบท่านอนกันครับผม ค่ำคืนนี้หลับฝันดีกันทุกคนสวัสดีครับ นอนอยู่เปข้างล่างแล้วครับผมนอนข้างบนบ่ได้ฮ้อนหันฝนบ่ตกก็ยังจะขึ้นไปนอนข้างบนครับผม สวัสดีครับ